ตั้งใจว่าจะออฟไลน์ตั้งใจว่าจะแบบพักผ่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วอะลุกขึ้นไปซ้อมเต้นอยู่ดี เพลงของ BNK มันก็เยอะมากๆ แล้วก็เวลาหนูออก Roadshow แต่ละรอบก็จะโดนเปลี่ยนตำแหน่งตลอด อย่างปกติเวลาเราไป Roadshow กันอะมีเวลาซ้อมไม่เยอะมากนะ แต่ก่อนอะได้ซ้อมแบบวันหนึ่งแบบเต็มๆอะไรเงี้ยแต่ว่าช่วงนี้เพลงใหม่ๆมันเยอะมาก คุณครูก็ใจดีแบบว่าไปขอวันเพิ่ม อยากให้แบบแฟนๆที่มาดูรู้สึกคุ้มค่าที่สุดที่แบบว่าได้มาชมมินิคอนเสิร์ตของเราอะไรเงี้ย พอมี 2 วันแล้วแบบโชว์ไม่เหมือนกันอะเพลงมันก็จะหลากหลายมากขึ้น รู้สึกว่าการที่ได้เอาเพลงของเราไป perform ให้แฟนๆได้ดูหลายๆเพลงหรือเพลงที่หลากหลายมากขึ้นก็แบบเป็นสิ่งที่ดี แต่ว่าก็ based on วันซ้อมที่แบบควรที่จะเพิ่มมากขึ้นด้วยอะไรอย่างงี้
さよなら黒ท้องทะเลสีครามริบระยับตาแดดเผาบนกายเธอเพียงใดไหลของเธอยังคงแหวกว่ายขึ้นมา
ช่วงนี้หนูแบบไม่ได้นอนกลางวันด้วยแบบวันที่แบบไม่ได้มีอะไรทำตอนช่วงกลางวัน ก็ อยากแบบให้ตัวเองได้นอนพักบ้างแต่ว่าร่างกายมันอยู่นิ่งๆไม่ได้ ถ้าจะนอนก็ไม่ยอมหลับ มันก็จะนอนแบบนอนนิ่งๆเฉยๆนอนแบบมองเพดานแล้วมันก็จะทำให้แบบฟุ้งซ่านแต่ว่าแบบอย่างเมื่อวานเนี่ยก็นอนนิ่งๆตั้งใจว่าจะออฟไลน์ตั้งใจว่าจะแบบพักผ่อนอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะก็ลุกขึ้นไปซ้อมเต้นอยู่ดี เพราะว่าแบบก็กังวล เพราะว่า เวลาออก Roadshow ทีอย่างเดือนนี้หนูไปมาสามที่ใช่ไหมพัทยาจันทบุรีแล้วก็กำลังจะไปที่ภูเก็ตแล้วเหมือนแบบว่าเพลงของ BNK มันก็เยอะมากๆ แล้วก็เวลาหนูออก Roadshow แต่ละรอบก็คือจะแบบว่าก็จะโดนเปลี่ยนตำแหน่งตลอดทั้งที่เป็นเพลงเดิมอะไรเงี้ยใช่หนูก็เลยรู้สึกว่าแบบว่ารู้สึกเหนื่อยเกินไปแต่ว่าก็ทำจริงๆมันก็ทำได้แหละแต่ว่าแบบมันพูดไงดีมันก็เป็นโอกาสเราก็เลยอยากทำให้ดีที่สุดอะไรอย่างงี้ คือหนูว่าไม่ชอบความรู้สึกนี้เลยที่แบบประมาณว่า เพราะว่าเป็นมายยูก็เลยเปลี่ยนไปตำแหน่งไหนก็ได้ ซึ่งมันไม่ใช่นะทุกคน คือเป็นมายยูก็เหนื่อยเหมือนกันนะ เป็นมายยูก็เหนื่อยเป็นอะไรแบบเนี้ย ก็แบบว่าก็พยายามหาเหตุผลว่าแบบ ทำไมแบบว่าอย่างเพลงที่แบบว่าไปกับเซมเนี้ยเราก็เข้าใจได้ว่าแบบว่าเราต้องเปลี่ยนให้เซมไปอยู่ข้างหน้า ซึ่งปกติหนูก็เต้นอยู่แถว 2อยู่แล้วอย่างเงี้ย แต่ว่าเปลี่ยนตำแหน่งทำไมแค่เหมือนแบบจากด้านขวาเปลี่ยนไปอยู่ฝั่งซ้าย หนูก็เลยงงว่าเปลี่ยนทำไมอ่ะ ทั้งที่แบบมันอยู่ที่เดิม มันเต้นท่าเดียวกัน แต่ว่ามันแค่แบบ cross กันอ่ะ มันท่ามันตรงข้ามกันอ่ะแล้วมันก็ต้องจำใหม่ ก็เลยแบบเหนื่อย ต้องบอกครูป่ะ คือก็บอกแบบว่าบอกครูที่เป็นคนแบบซ้อม Roadshow ให้เราเนี่ย อย่างปกติเวลาเราไป Roadshow กันอะเราจะมีเวลาซ้อมไม่เยอะมากนะ เนื่องด้วยจากตารางงานของ member แต่ละคนด้วยที่แบบว่างไม่ตรงกัน ก็จะมีวันว่างที่ตรงกันอย่างแต่ก่อนอะก็จะได้ซ้อมแบบวันหนึ่งแบบเต็มๆอะไรเงี้ย 4-5 ชั่วโมงเงี้ยค่ะ ซ้อมด้วยกันแบบว่าทีเดียวรวดเดียว แต่ว่าช่วงเนี้ยเพลงใหม่ๆมันเยอะมาก ก็จะ คุณครูก็แบบว่าใจดีแบบว่าไปขอวันเพิ่มวันซ้อมเพิ่มก็เลยรู้สึกอุ่นใจมากขึ้นตั้งแต่ช่วงงานจันทบุรีแบบว่า แล้วก็วันนั้นอะที่จันทบุรีแบบว่าไม่ได้มีครูไปด้วยเพราะว่าคุณครูก็ไปดูงานแบบว่าแยกย้ายกันไปดูงานอื่นๆ แล้วก็มีซ้อมมี theater อะไรอย่างเงี้ยก็เลยไปถึงที่จันทบุรีแล้วเราก็แบบมี hall ใช่ปะมันเป็น hall แล้วมันเป็นแบบเป็นเหมือนแบบเป็นที่ปิดไม่ได้แบบว่าเต้นอยู่แบบตรงกลางห้างอย่างเงี้ย ก็เลยแบบมีเวลาได้blocking ได้ซ้อมก็เลยพาน้องๆ เพื่อนๆซ้อมกันเพิ่มอะไรแบบเนี้ยก็ดีค่ะ ที่จันทร์ก็สนุกดีแบบว่า joy ๆชอบเกมหัวก้อยนะแบบว่าตลกดีค่ะ เกมไวก็ต้องรอลุ้นว่าที่ภูเก็ตจะได้เล่นเกมอะไรกันนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกัน ใช่หนูจะบอกว่าแบบตรงนี้มันไม่ได้ง่ายทุกคนแล้วแบบมันเหนื่อยมาก เวลาซ้อมมันก็น้อยด้วยอะไรแบบเนี้ย ใช่แล้วหนูก็คือหนูอะพูดกับเจนวันที่ขึ้น theater ว่าแบบว่า <laughs> เองรอบนี้แบบฉันโดนเปลี่ยนตำแหน่งเยอะมาก ก็เลยแบบแอบกังวลนิดนึง เพราะว่ามันไม่ใช่ว่าแบบเออทำได้อยู่แล้วทำได้อยู่แล้วอะไรเงี้ยเออไม่ใช่อ่ะบางทีคนเรามันก็แบบแต่ละช่วงมันก็จะมีเรื่องที่คิดหรือว่าแบบสิ่งที่เจอสิ่งที่เกิดขึ้นในชีวิตไม่เหมือนกันอะไรเงี้ยซึ่งเราก็ไม่สามารถรู้ได้เลยว่าแต่ละคนเขากำลังเจอกับอะไรอยู่อะไรเงี้ยหนูก็เป็นคนหนึ่งเหมือนกันที่แบบว่าเออช่วงนี้ก็มีเรื่องที่แบบต้องคิดอะไรเงี้ยก็เลยเมื่อวานอะพอนอนตั้งใจจะพักผ่อนแต่มันก็ไม่ได้พักผ่อนนะทุกคน แล้วหนูก็รู้สึกว่าแบบไม่ได้ละ อย่างนี้มันฟุ้งซ่านฟุ้งซ่านหมายถึงแบบเรื่องอีกเรื่องที่คิดมากนะไม่ใช่เรื่องแบบทำงาน เออ เป็นเรื่องแบบเรื่องในใจ หนูก็เลยแบบว่าคิดในใจว่า เอ้ยอุ้ยไม่ใช่ดิเล่าถึงไหนแล้ววะ อ๋อคุยกับเจนก็บอกว่าเออ ก็เลยบอกกับตัวเองว่ารอบเนี้ยเดี๋ยวจะทำการบ้านให้หนักขึ้นอะไรอย่างงี้ ก็เลยแบบว่าลุกมาซ้อมหน้ากระจกเมื่อวาน ตอนแรกตั้งใจว่าจะซ้อมแค่2เพลงที่แบบว่ารู้สึกไม่มั่นใจมากๆก่อนไปซ้อมรวมกับทีมอีกทีหนึ่งในอาทิตย์นี้ใช่ไหมคะ แล้วก็รู้สึกว่า เออ มันเพลิน มันเพลิน ก็เต้นเต้นยาวไปเลย10กว่าเพลง เออใช่ก็เลยรู้สึกว่า เอ้ย เราหักโหมเกินไปหรือเปล่าวะเริ่มเหนื่อยแล้ว หนูก็อยากพักนะ แต่ว่ามันมีผลกระทบต่อหลาย ๆ อย่าง ก็เลยแบบเลือกที่จะไฟแบบสู้จัดการความรู้สึกตัวเองให้ได้อย่างงี้ดีกว่าอะไรแบบนี้10กว่าเพลงใช่ใช่มันมีงานหนึ่งที่แบบเต้นวันละ9เพลงด้วยแบบว่าใช่แล้วแต่ว่าแบบเขาดีลมายังไงทางลูกค้า แล้วก็รอบนี้เต้นมา10กว่าเพลงใช่ใช่จำไม่ได้ว่ายอดเท่าไหร่แต่ว่าจำได้ว่า10กว่าเพลง ก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดนะคะ แล้วก็อ่ะเดี๋ยวใครที่ไป <coughs> งานภูเก็ตก็จะแบบเห็นเองแหละว่าแบบอ้าวทำไมวันนี้น้องไม้เปลี่ยนไปตำแหน่งนั้นตำแหน่งนู้นตำแหน่งนี้อะไรเงี้ย ปกติ6 Roadshow เพิ่มเรื่อยๆ ใช่ เพราะว่าแบบว่าอยากให้แบบแฟนๆ ที่มาดูรู้สึกคุ้มค่าที่สุดที่แบบว่าได้มาชมมินิคอนเสิร์ตของเราอะไรเงี้ย แทบจะเป็นแบบคอนเสิร์ตย่อมๆแล้วอะไรเงี้ย แต่ก็สนุกนะคะ รู้สึกว่ายิ่งแบบพอมี 2 วันแล้วแบบโชว์ไม่เหมือนกันอะเพลงมันก็จะหลากหลายมากขึ้นด้วยความที่แบบเรามีเพลงเยอะมากๆแล้วนะสำหรับ BNK ก็เลยรู้สึกว่าเออการที่ได้เอาเพลงของเราไปแสดงให้ ไป perform ให้แฟนๆ ได้ดูหลายๆ เพลงหรือเพลงที่หลากหลายมากขึ้นก็แบบเป็นสิ่งที่ดีอะไรแบบนี้ แต่ว่าก็ based on วันซ้อมที่แบบควรที่จะเพิ่มมากขึ้นด้วยอะไรอย่างนี้ แต่ว่าก็มีการคุยกันแล้วก็แบบได้วันซ้อมเพิ่มขึ้นก็รู้สึกดีใจค่ะ รู้สึกอุ่นใจมากขึ้น นี่ผมว่า BNK แสดง Roadshow เยอะมาก เห็นด้วยค่ะ ข้อนี้เพราะว่ามี Roadshow ทุกอาทิตย์เลย ก็ใครที่แบบอยู่ใกล้แถวไหนสะดวกแถวไหนก็มาเจอกันได้นะคะ หนูรู้สึกหนูทำงานทุกอาทิตย์เลยอะก็ดีแล้ว <laughs> ดีแล้วที่ได้ทำงานนะคะ เพราะว่าจะได้เจอกับทุกคนบ่อยๆเนาะไงก็ อาทิตย์นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะได้เจอกันที่ตู้ปลา Digital Life Studio นะคะที่ MBK นะ ก็คือมาเจอกันได้แบบ on-site นะคะ ก็เจอกันเดี๋ยวรอเขาประกาศก่อนว่าเป็นวันไหนนะคะ จริงๆ หนูก็รู้แล้วแหละว่าเป็นวันไหน แต่ว่าเดี๋ยวรอทาง Official ประกาศก่อนนะคะ ก็เดี๋ยวเจอกันที่ตู้ปลานะคะ 1 วัน แล้วก็เสาร์อาทิตย์นี้เจอกันที่ Roadshow Roadshow ที่ภูเก็ตนะคะ ก็แบบว่าจะเต็มที่ละกันนะคะ หวังว่าทุกคนจะมีความสุขกับ Roadshow ที่ Myyu เป็นส่วนหนึ่งในนั้นนะคะ แล้วก็เจอกันนะคะ ทุกคนก็สู้ๆนะคะ แล้วก็ใครทำอะไรอยู่ก็สู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจให้กับทุกคน รวมถึงคนที่แบบมีเรื่องที่กำลังเครียดหรือว่ามีเรื่องที่แบบว่ามีเรื่องในใจเหมือนมายยูอย่างเงี้ย แต่ไม่รู้จะเล่าให้ใครฟังก็มาเล่าให้หนูฟังได้นะ เพราะว่าช่วงนี้หนูก็ค่อนข้าง active โซเชียลอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันแบบว่า ก็ดูไปเรื่อย แต่ช่วงนี้จะแบบติด YouTube ไม่ค่อยได้เล่น TikTok เลยใช่ ก็จะแบบติด YouTube มากๆ ดูคลิปไปเรื่อยอะไรอย่างเงี้ย week นี้ก็เป็น week ที่หนักหน่วงของมายยูเหมือนกัน ก็จะตั้งใจทำงานนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเจอกัน บ๊ายบายค่ะ เดี๋ยวลงไปรับแม่กับน้องสาวก่อน
ติดตามดูไลฟ์ของพวกเรา รวมถึง Exclusive Content กับ VR และยังมี theater ด้วยนะคะ โหลดเลย I am 48 Application.